จารลูก้าดิมาซิโอนะครับผมบอกว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อวานเล่าให้ฟังว่าเอซีมิลานใช่ไหมกำลังติดต่อนะครับผมเพื่อพูดคุยในการจะดึงโรเมลูลูกากูไปนะครับผมและดิมาซิโอก็มาพูดต่อวันนี้นะบอกว่า เอซีมิลานและนาโปลีนะครับผมยังให้ความสนใจโรเมลูลูกากูนะครับผมและทั้งสองสโมสรเนี่ยกำลังทำเรื่องเพื่อให้เขากลับมาอิตาลีอีกครั้งหนึ่งและตอนนี้เนี่ยเชลซีก็ไม่พร้อมที่จะปล่อยยืมแล้วด้วยเหมือนกันก็คือใครอยากได้กูจะขายเท่านั้นสามสิบห้าล้านปอนด์เอามาได้เลยนะครับผมก็ เออจริงๆเนี่ยมันมีข่าวด้วยนะมี มีบทสัมภาษณ์นะของอันโตนิโอคอนเต้ด้วยนะครับผมที่นักข่าวเนี่ยไปถามว่าเอ้ยอยากได้อยากได้ลูกากูหรือเปล่านะครับผมคอนเต้เนี่ยก็บอกว่าโอ้โหนักเตะระดับนั้นใครจะไม่อยากได้อยากมีเขาอยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับผมและเราต้องสามารถควบคุมเขาได้ด้วยนะอ่าคอนเต้พูดสั้นๆมาประมาณนี้นะครับผมก็คืออยากได้นั่นแหละแต่ก็แบบไม่ได้อยากแบบออกตัวมากจนเกินไปเลยประมาณอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าลูกากูเนี่ยจะได้ย้ายไปอยู่ที่ไหนถ้าถามผมผมว่ามันน่าจะไปเนี่ยใส่เสื้อฟ้ารอไปแล้วด้วย <laughs> ไม่นะอันนี้เป็นของเบลเยียม